ทำไงดีวะ เออ
สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
คุณ โอ้ชัด
อะ ใครอะ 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 ใครอะ
ไปครับเพื่อนหลิน
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย เออต่อยทำไม
เดี๋ยวทำอะไร
ว่าไงว่าไงว่าไง
คิดถึงเพื่อนจังเลยทำอะไรอ่ะ
ไม่น่าทักเลยว่ะ
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
เพื่อนทำอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้จะทำอะไรเลย อืมเอ้ย
อุ้ยอันนี้ก็เพื่อน
ขอบคุณครับ
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอก็รู้ว่าแบบเพิ่งตีติดหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องเจิมก็ได้
<laughs> เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วเองไปทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรว่าจะไปเลี้ยงหมูอ่ะ
เลี้ยงหมูเหรอมันรวยเหรอ่
ใช
เออช่วงนี้เขาทำอะไรกันวะ
เนี่ยมีคนรับเบคอนแล้วนะเห็นปะ
ทำอะไรรวยปะ อ๋อ แสดงว่าหมูมันรวยใช่ปะ
มันก็ไม่รวยหรอกแต่ว่าแบบมันทำง่ายสุดแล้วไง
โอเคเองไปตามทางของเองเหอะเราอย่ามาเจอกันอีกเลย
เฮ้ยเราเองจะไปไหน
ข้าก็ไปตามทางของข้า
เออไปเหอะไม่เป็นไรหรอก
ข้าไม่ ข้าทักผิดคน
อ๋อ
ข้าคิดว่า
โอเคก็เดี๋ยวนี้ก็ทักผิดคนแล้วไงก็คือแบบไม่คิดถึงคนคิดถึงเพื่อนกันแล้วไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น คือก็คิดถึงเพื่อนแต่ว่า
คือปกติเพื่อนก็ใช้ผมสีน้ำตาลแต่วันนี้ใจตรงกันใจตรงกันสีดำอุ้ย
ไม่อยากจะตรงสักเท่าไหร่
อ้าว
พูดตรง
อุ้ยงงอ่ะ ไม่อยากแบบเหมือนกันหน่อยเหรอ
ๆไม่ไม่ละเองช่วงนี้เองฟาร์มคนเดียวปะ
ใช่ฟาร์มคนเดียว
ไม่มีหนุ่มเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่มีจริง
คนเขาดูออก
<laughs> เอ็งสนใจมาเป็นหนุ่มให้ข้าไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวฟ้าผ่าเหรอ
ฟ้าผ่าใช่
ไม่หรอกแกลองดูไหมล่ะเผื่อมันจะแบบอยากรู้ว่ามันจะแบบเปี้ยงไหมอ่ะ
ไม่ได้
อยากรู้ <laughs> อยู่ดีๆก็แบบว่าเปี้ยง
ไม่ได้มันเปรี้ยงแน่นอน นี่คือแค่ทักเมื่อกี้ใช่ไหมก็จะเปรี้ยงอยู่แล้วเนี่ย คือคิดว่าเป็นสาวแบบว่าเออเข้าไปเก็บเห็ดหน่อยอะไรเงี้ยแบบ
<laughs> โอ้
พอทักขึ้นมามันเป็นเสียงเองคือแบบ
ไม่น้อยอ่ะ
ก็คือ
แต่แล้วตอนเนี้ยไม่อยากขึ้น
ขอเวลาอีก 10 ปี ไม่อยากอะดิมาเดินเล่นแบบ คุยคนนู้นคนนี้
แน่มาหาสาวอะด
หาเพื่อน หาเพื่อนครับหาเพื่อน
ิ ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
นี่ข้าก็เป็นเพื่อนให้เองได้นะ
ไม่แต่เองมีหนุ่มหรือเปล่าอันนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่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 เชื่อ
ทำไมเองไม่เชื่อค่ะ
คนอย่างเองนะนะ
ไม่เคยอ่ะโสดสนิท
อื้อหือ สภาพอะไรมาโสด
เอ้าลองไหมล่ะอะ
แล้วข้าจะลองยังไง
<laughs> ไม่ลองดูไหมเผื่อฟ้าจะไม่ผ่าหรือวะ
ไม่ไหว ลีน อย่าผิดผีกันเลย
<laughs>
เองอารมณ์ไหนของเองวะ เนี่ยอันนี้คือเหงาเหรอ
ก็บอกแล้วไม่มีใครในเหงาไง
อ๋อมันเลยเหงามากเลย คือฟาร์มคนเดียวตลอด
ไม่เอาจริงๆไหม
อ่าจริงๆอันนี้แบบ
เงินหมดตัวแล้วยังไม่ได้ฟาร์มเลย
โอ้ ไปฟาร์มไปจะ
เข้ามาบ้างไหม
ไม่ก่อนอื่นเราต้องเลิกยืนคุยกันตรงนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปฟาร์มซะ
อุ๊ย
จะได้มีเงิน
เราจะไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
จะได้ไม่ไปตรงนั้น
เก็บเห็ดมั้ง <laughs> อ่า
<laughs>
ได้เล่น ข้าจะไม่มาให้เองเห็นหน้าอีก
เอา
แม้แต่ครั้งเดียว ข้าจดจำใบหน้าของเองไว้แล้วข้าจะไม่ทัก คนที่แต่งตัวแบบนี้
เอ็งลองไปแต่งแบบนี้บ้างไหมแบบเผื่อจะแบบมีไฟอ่ะไฟจราจรอ่ะ
ไม่ใช่สไตล์อะดิ เองแต่งกับใครอะ
คนเดียว
มีสีอื่นปะ
มีเนี่ย เหลืองแดงเขียวเนี่ย
เออเอาเหอะข้าเข้าไม่ถึงวะ
ไฟจราจรเฮ้ยมีสีดำด้วยนะเนวเผื่อจะชอบ
หรอ
ลองไหมลองไหมลองไหมมี
มีของผู้ชายด้วยเหรอ
ถ้าจะใส่คู่กันก็ไม่ว่าอะไรนะคือแบบไม่ถือสาหรอกจริงๆ ไหนๆผมก็คู่กันแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวหนุ่ม หนุ่มอะ
ในผมก็สีคู่กันแล้วอ่ะก็ไม่ <laughs> เฮ้ยก็ไม่เห็นจะต้องรังเกียจเพื่อนขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนตอนนี้เลย ไม่ได้รังเกียจแต่กลัวฟ้าผ่าเข้าใจไหม
<laughs>